สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับช่องนายหัวยา Lifestyle เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มาพบกับป้าเอียดคนเดิมเหมือนกันวันนี้ป้าเอียดจะพา มาชมบอนสายพันธุ์อะไรตามไปดูกันเลยค่ะ วันนี้ก็ป้าเอียดพามาชมตัวนี้นะคะคือหนุมานจองถนน เนี่ยตัวนี้คือหนุมานจองถนน บอนหนุมานจองถนนนี้ก็จะอยู่ในกลุ่มที่หนึ่ง คือจะเป็น สีชมพูเก้า คือกลุ่มที่หนึ่งหนุมานจะมีสองกลุ่มมีชมพูเก้าแล้วก็มีกลุ่มสีเก้าแดงนะคะ แล้วตัวนี้ก็ไป คอยังเป็นตัวเล็กอยู่ก็ยังไม่กัดซี่เต็มตี นะคะลายเส้นของเขาจะเป็น สีเก้า เนี่ยกระดูกสีเก้า สะดือก็เก้า แล้วก็จะมีขอบ ใบเป็นสีเขียว การก็จะเกี้ยว การก็จะเป็นสีเขียว นี่คือหนุมานจองถนน ก็เป็นอีกตัวหนึ่งใน ของหนุมาน เพราะว่าบอนสีหนุมานนี้ก็มีหลายตัวเหมือนกันแต่ว่าป้าเอียดก็มีแก่ซอง มีหนุมานจองถนนกับหนุมานอมปลับปลา เอกลักษณ์ของเขาคือหนุมานเนี่ยใบของเขาจะใหญ่พอเขาโตเต็มวัยใบจะใหญ่มาก ป้าเอียดก็ป่าไม้ชมก็ป้าเอียดตอนนี้ยังเล็กๆอยู่เลยแต่ก็ เอ็นได้ชัดแล้วกระดูกเลซี่สามารถสังเกตได้แล้ว ถ้าใครมีก็ลองดูว่าที่เรามีอยู่คือตัวไหนเพราะว่าของป้าเอียดอัน ป้าเอียดพาไม้ชมอยู่ซ่องตัวแล้วตอนนี้หนุมาน ถ้าใครที่ยังไม่มีหรือว่าคิดจะห้ามา เลี้ยง มาสะสมไว้ก็ลองดูนะคะลองดูที่ป้าเอียดแนะนำป้าเอียดบอกไปว่านี่คือลายเส้นก็เป็น อย่างไร กระดูกแบบไหนการเสียอะไร นี่คือการสีเขียวคือหนุมานจองถนน แล้วก็ นี่การเป็นริ้ววันนี้ หนุมานอมปรับปลา เนี่ยค่ะคือเขาจะ บอนที่หนุมานนี่ก็จะมีไล่ชื่อมาก แต่บางตัวก็มีหูตายใบแต่ว่าหนุมานจองถนนเนียนไม่มีหู เลี้ยงให้ก็โตเต็มวัย ใบของก็จะใหญ่มาก วิธีปลูกวิธีดูแลก็เหมือนบอนตัวไปแบบนี้แหละไม่ต้องเลี้ยงตู้เลี้ยง บอนเลี้ยงนอกตู้ไม่ต้องจ่ายตู้ไม่ต้อง อะไรมากมายเลี้ยงเด็ดเจ้า น้ำ เน็ตคือเอาความพอดีไม่เอาส่วนเกินถ้าเกินก็ไม่ดี ถ้ากาดก็ไม่ดีเหมือนกัน ก็คือเอาเด็ดเช้ารัก2 ชั่วโมงน้ำก็ รดไม่ต้องมากถ้ามากก็จะทำให้รากหนาวหัวหนาวได้ เอา ใต้ดินแห้งก็ไม่ได้เพราะว่าเขาจะเป็นไม้อวบน้ำก็จะต้อง ดูดน้ำไปเลี้ยงลำต้นเพราะเขาเป็น ลำต้นของเขาคือเป็นไม้อวบน้ำจะใช้น้ำเยอะ กว่าชนิดอื่นๆคือไอ้ประเภทบอนซี่เนี่ย แล้วก็อนุมานจองถนนเนียน เขาจะเป็นกระดูกของเขาคือจะมีสีก้าวจัดเห็นไหม จะออกก้าวก้าวไม่เชิงว่าก้าวจะก้าวเคี้ยวๆนิดๆนี่ กระดูกได้ชัดเลยสังเกตอาย ต้องไปเฮ็ดก็มีต้นเล็กอยู่เลย ยังไม่มีทายาทสืบพันธุ์ที่ตอนนี้ เพราะว่าเพิ่งได้มา แต่ว่าของเขาจะตึงต้นเล็กก็จริงแต่ว่ากระดูกอะไรของเขาคือจะออกมาชัดหมดเลย ถ้าใครจะเลี้ยงจะสะสมก็ลองดูนะคะลองสังเกตดูป้าเอียดก็มาแนะนำไว้แล้ววิธีดูกระดูก ก็ใบการไรคือ เนี่ยคือสังเกตได้หายตัวนี้ สำหรับบอนอนุมานนี่นะคะคือ อนุมานตุกตัวตอนนี้ ก็ต้นเล็กๆแบบนี้ก็อยู่ที่ประมาณราคาก็หลักร้อยนะคะแต่ไม่รู้ว่ากี่ร้อยคือ เป็นไปตามที่ว่าแต่ละคนก็จะเอามาปล่อยคือตีต้นขนาดเนี่ยอยู่ประมาณหลักร้อย แต่ของป้าเอียดยังไม่มีแบงค์นะ สำหรับอนุมานนี่คือของป้าเอียดจะมีแบงค์บางตัวถ้าใครสนใจก็ add ไลน์เข้ามาได้ในช่องนายหัวยา Lifestyle ตามใต้คลิปเลยค่ะเราก็ add ไลน์มาตักมาตามกันได้ตลอด เพราะว่าบ้านป้าเอียดจะมีแบงค์อยู่บางตัว สำหรับตัวไหนที่ว่ามีแบ่งได้ก็คือแบ่งง่าย เพราะว่าบ้านป้าเอียดก็คือห้ามาทำคลิป ทำเสร็จก็บางตัวป้าเอียดก็จะแบ่งออกไปถ้าเคยต้องการก็คือตักมาได้ เพราะมีอยู่ หลายชนิดแล้วเหมือนกัน ตอนนี้ นี่ สำหรับวันนี้ป้าเอียดก็พามาแนะนำให้รู้จัก วิธีการดูวิธีสังเกตบอนสีหนุมานจองถนนนะคะ แล้วสำหรับวันนี้ป้าเอียดก็ขอขอบคุณทุกคนแล้วก็อย่าลืม กดติดตามกดไลค์เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ป้าเอียดและพี่นายหัวยาได้ทำคลิปต่อๆไปแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนเพื่อที่จะได้รับชมคลิปใหม่ๆนะคะแล้วก็ขอให้ทุกคน รักษาสุขภาพตัวเองดูแลตัวเองและครอบครัวขอให้ปลอดโรคปลอดภัยค่ะ วันนี้ป้าเอียดก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะบาย